สวัสดีค่ะ หมอป๊อปค่ะ เป็นหมอสายตาประจำอยู่ที่มัทยาคลินิกสาขาเลียบด่วนรามอินทราค่ะ วันนี้นะคะหมอจะมาแนะนำลูกค้าทุกท่านนะคะ เข้ามารับชมว่าเลนส์แต่ละประเภทอะค่ะแต่ละชนิดแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็มีวิธีขั้นตอนการเลือกเลนส์อย่างไรบ้าง เลนส์แต่ละชนิดแต่ละประเภทอะค่ะจะมีข้อแตกต่างกันอยู่กันตรงที่ coating ค่ะที่เคลือบเข้าไปบนตัวเลนส์ coating เลนส์นะคะจะทำหน้าที่เป็นสารค่ะที่เคลือบเข้าไปบนตัวเลนส์นะคะ หลักๆ แล้ว coating เลนส์จะทำหน้าที่ในการปกป้องดวงตาค่ะ จากแสงที่เป็นอันตรายกับดวงตาต่างๆ ค่ะ coating เลนส์จะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ 5 แบบ 5 ชนิด เดี๋ยววันนี้หมอจะพาดูแต่ละชนิดนะคะ ค่ะ เรามาดู coating ตัวแรกกันเลยค่ะ coating ตัวแรกค่ะก็คือ coating เลนส์ multi-coat ค่ะ coating เลนส์ multi-coat นะคะจะทำหน้าที่ในการปกป้องตัวเลนส์ของเราค่ะทำให้เลนส์ใช้งานได้ยืดยาวนานมากยิ่งขึ้น coating เลนส์ตัวนี้นะคะจะปกป้องตัวเลนส์จากรอยขีดข่วนค่ะกันน้ำเกาะกันฝุ่นเกาะกันรอยนิ้วมือทำให้ผู้ที่ใช้งานนะคะของแว่นตาทำความสะอาดตัวเลนส์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อีกทั้ง coating เลนส์ตัวนี้นะคะยังทำหน้าที่ส่วนใหญ่แล้วอะค่ะจะทำหน้าที่ในการปกป้องดวงตาจากแสง UV ได้อีกด้วยค่ะ แสง UV จะเป็นอันตรายกับดวงตาของเราค่ะ แสง UV จะส่งผลทำให้ก่อให้เกิดโรคตาต่างๆ อย่างเช่นโรคต้อเนื้อค่ะ ต้อลม แล้วก็ต้อกระจก เลนส์ coating multi-coat ตัวนี้นะคะ จะปกป้องดวงตาจากโรคต้อเนื้อต้อลมและต้อกระจกได้ค่ะ ต่อมาค่ะ coating ที่ 2 เขาเรียกว่าเลนส์ coating ป้องกันแสงสีน้ำเงินค่ะ coating เลนส์ป้องกันแสงสีน้ำเงิน จะมีคุณสมบัติก็คือปกป้องดวงตาของเราค่ะ จากแสงสีน้ำเงินที่ออกมาจากอุปกรณ์ดิจิตอลต่างๆ อย่างเช่น มือถือ คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ตค่ะ หรือว่าจากแสงหลอดไฟ LED ตามบ้านเรือนค่ะ คุณสมบัติของเลนส์ตัวนี้จะปกป้องแสงที่ออกมาจากอุปกรณ์ดิจิตอลต่างๆ หมดเลย แสงที่ออกมาจากอุปกรณ์ดิจิตอลต่างๆ ค่ะ จะมีผลร้ายกับดวงตาของเราอย่างไร ก็คือในงานวิจัยหลาย ๆ งานค่ะ บอกว่าแสงที่ออกมาจากอุปกรณ์ดิจิตอลต่างๆ เนี่ย เวลาเรานั่งทำงานนะคะ เป็นระยะเวลานานๆ เวลามองอุปกรณ์ดิจิตอลเนี่ย จะส่งผลทำให้เกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมได้ coating ตัวนี้จะปกป้องกันค่ะดวงตาของเราจากโรคจอประสาทตาเสื่อมได้ด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ coating ที่ 3 นะคะ จะเป็น coating เลนส์สำหรับเลนส์เปลี่ยนสี coating เลนส์เปลี่ยนสีนะคะ จะมีคุณสมบัติก็คือเลนส์ตัวนี้เวลาอยู่ในที่ร่มอะค่ะ จะเป็นเลนส์ใสๆ และเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ เราออกแดดหรือว่าออกเจอแสง UV อะค่ะ ข้างนอก เลนส์ตัวนี้จะค่อยๆเปลี่ยนสีค่ะ เปรียบเสมือนเป็นแว่นกันแดดให้กับเราค่ะ ข้อดีค่ะของเลนส์ตัวนี้ก็คือสารเปลี่ยนสีที่อยู่ในเลนส์จะปกป้องดวงตาค่ะ สามารถปกป้องได้ทั้งแสง UV แสงสีน้ำเงิน และเปรียบเสมือนเป็นแว่นกันแดดให้กับเรา เวลาเราใส่แว่นออกนอกแดดอะค่ะสามารถที่จะใส่ตัวนี้ไปได้เลยนะคะเลนส์เปลี่ยนสีนะคะจะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 7 สีค่ะแล้วแต่ยี่ห้อค่ะหรือว่าแล้วแต่แบรนด์โดยทั่วๆไปแล้วอะค่ะสี basic จะเป็นสีเทาค่ะสีน้ำตาลแล้วก็สีเขียวแล้วก็มีอีกบางแบรนด์บางยี่ห้อค่ะจะมีสีแฟชั่นเข้ามาอย่างเช่นสีน้ำเงินสีม่วงค่ะสีเหลืองแล้วก็เป็นสีเขียวที่เป็นสีเขียวแฟชั่นนะคะ ถัดมาค่ะจะเป็น coating lens ค่ะสำหรับเลนส์ขับรถค่ะ coating lens สำหรับเลนส์ขับรถนะคะจะทำหน้าที่ในการลดความฟุ้งกระจายค่ะของแสงที่อยู่ตามท้องถนนแสงที่อยู่ตามท้องถนนอย่างเช่นแสงไฟของรถฝั่งตรงข้ามค่ะหรือว่าแสงไฟท้ายของรถคันข้างหน้าเราหรือเป็นไฟที่ติดตามท้องถนนนะคะ coating ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการลดความฟุ้งกระจายค่ะของแสงลงอีกทั้งยังเพิ่มความคมชัดค่ะให้คมชัดมากยิ่งขึ้นทำให้ผู้ขับขี่รถยนต์นะคะสามารถที่จะเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ค่ะแล้วก็ทำให้การขับขี่มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ สุดท้ายค่ะเป็น coating lens สำหรับเลนส์ย้อมสีค่ะ coating lens เลนส์ย้อมสีนะคะจะเป็นตัวเลนส์ค่ะทำให้แว่นสายตาของเราอะค่ะสามารถที่จะเพิ่มการย้อมสีเข้าไปเป็นแว่นกันแดดให้กับเราได้ด้วยสีแต่ละประเภทค่ะแต่ละสีเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปค่ะขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าแต่ละท่านว่าเหมาะกับสีแบบไหนแล้วก็เหมาะกับการใช้งานแบบไหนนะคะคุณภาพของตัวเลนส์เปลี่ยนสีอะค่ะแล้วก็เลนส์ย้อมสีเนี่ยจะมีคุณภาพที่เหมือนกันค่ะแตกต่างกันแค่ option ของตัวเลนส์เท่านั้นเอง เลนส์เปลี่ยนสีกับเลนส์ตัวนี้นะคะแตกต่างกันก็คือถ้าหากว่าเราทำการย้อมสีเข้าไปในตัวเลนส์แล้วเนี่ยสีจะติดตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นทั้งกลางวันหรือว่ากลางคืนแต่ว่าเลนส์ที่เป็นเลนส์เปลี่ยนสีค่ะเวลาอยู่ในที่ร่มแล้วเราไม่เจอแดดอะค่ะเลนส์จะเป็นใสๆเลยจะเปลี่ยนสีก็ต่อเมื่อเราออกนอกแดดหรือว่าเจอแสง UV ข้างนอกอะค่ะถ้าหากว่าลูกค้าค่ะอยากได้ตัวเลนส์ที่สามารถป้องกันได้ทั้งหมดเลยครอบคลุมทั้งหมดค่ะหมอแนะนำเป็นเลนส์ที่เป็นเลนส์เปลี่ยนสีค่ะเลนส์เปลี่ยนสีตัวนี้ค่ะสารเปลี่ยนสีเขาสามารถที่จะปกป้องได้ทั้งแสง UV แสงสีน้ำเงินและเป็นกันแดดให้กับเราเวลาเราออกนอกแดดหรือออกกลางแจ้งอีกทั้งตอนกลางคืนค่ะเลนส์ตัวนี้ไม่เปลี่ยนสีสามารถขับรถได้อีกด้วยค่ะ coating ทั้งหมดค่ะที่หมอได้แนะนำไปก็คือจะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ5ชนิดค่ะแต่ละชนิดจะมีจุดข้อดีค่ะแล้วก็จุดเด่นแตกต่างกันออกไปค่ะขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าแต่ละท่านถ้าหากว่าคุณลูกค้าท่านไหนอะค่ะสนใจสามารถเข้ามาปรึกษาหมอที่มัธยาคลินิกได้นะคะขอบคุณค่ะ